ตรงนี้บ่ล่ะพี่น้อง หมายไหม เจ้าห้อยคนยางอยู่ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับผม วันนี้มาหายิงปลาแหลดที่ก่อนพี่น้อง ยิงในตัวบูดพอไม้แล้วพอไม้แล้ว มาก็พี่น้อง ปืนปืนหมันปืนหมันก็พี่น้องปืนหมันก็ ปีกกว้างหาสิบห้า เฮ้ยพี่น้องมีตัวบ่นี่ อากาศร้อนโอ้ยแดดแจ่มคัก แจ่มใสสิมีตัวบูเด้อ รอลุ้นเด้อพี่น้อง เฮ้ยหมุนป้าหมุนดงนะ ไปน้องรอลุ้นไม้นี่ ก็ไฟเอ็นลง ตรงนี้บ่คิดว่า รอลุ้นเด้อพี่น้องรอลุ้นน้ำกัน เจอกันข้างล่าง เป็นป่าอย่างพี่น้อง โอ้ดำตัวคุม ไปอยู่ในบท ยิงก็ไปว่าได้อุ้มไผ่ ดำดำ ปลาแหลดบ่ ฐานออกมาพี่น้องฐานออกมา ยิงไปบ่ได้ งาไผ่ไหล ยิงไปไปท้า ตรงนี้บ่ ปลาแรดพี่น้องปลาแรด เมียนเมียนปลาแรด มีสองตัว ตัวหนึ่งหลุ่นฝ่ามือ อีกตัวหนึ่งดำตัวคมตัวคมตัวไงบ่ ลองมันมันสิตัวไงบ่มันดีออกมาบ่หาวบ่ ร้อนออกมาหรอก มีตัวหนึ่งตัวหน่อยตัวหนึ่งไงพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ไงไงไงอยู่ตัวนี้ สามตัว โอ้ ไงไงไงตัวนี้ ตัวหนึ่งบักไงเลยตัวหนึ่ง มันบอกมาไอ้พี่น้อง อยู่ช่องนี่ช่องนิ้วปลายนิ้วผม บอกมาเลย คนกวนดูนะ ย่านผมยิงไปย่านถึกตัวน้อยเนาะ ยิงตัวไง โอ้มันบอกมาเลย ตั้งเงาอยู่ใต้น้ำพี่น้อง ยิงบ่ได้งาไปเห็นหลาย ดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้น้ำ ยิงไปถึงงาไหม หาจังหวะ หลายอยู่ปลาแรดมึงนี่ ตรงนี้ตรงนี้ บ่รู้ว่า จักรู้เด้อ ลักษณะดำไง โอ้ ไล่กันยองไล่กันป่า ป่าเลียด กวนกัน ย่านยิงไปถึงตัวน้อยเนี่ยปนาน โดนโดนพี่น้องโดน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  เย่วะเด้อพี่น้อง ใส่อย่างเดียว โอ้ ดินแห้งอยู่น้องตัวไงอยู่ ดินแห้งอยู่ดินแห้งอยู่ ยิงกันผมยิงดาขี้ดินไปเลย ยันบ่ถือ โอ้ดินแห้งอยู่ตัวนี้ ถือใส่วุ่น โอ้ดินแห้ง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  โอ้เขาไม่อีกเขาไม่อีกปานเขาไม่อีก บ่ทันตื่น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  ขึ้นยางอีกขึ้นยางอีกเที่ยงเที่ยได้ยิงอีก เที่ยได้ ได้ปลาทู โอ้ดินแห้งดินแห้ง เกิดลูกกันยังเกิดลูกกัน โดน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 พี่น้อง นี่สองตัวแล้วนี่ ไม้เดียว โอ้ยบ่ตัวใหญ่ปานใดพี่น้อง อุ่นดินดิน อืม ไอ้พี่น้องลงไปเอาเลย สองแต้มแล้วสองแต้ม ตัวใหญ่ตัวแรก ตัวน้อย ลอยลองลองลองเมื่อพอดี ตัวหนึ่งตัวใหญ่คูณ มันบ่เข้าเลย ตื่นกันตื่นตัวใหญ่ ตัวน้อยรุ่น หาขีดนี่แล้วตัวนี้ ตัวน้อย ไอ้น้องลงไปเอาพูนเขามาอีก โอ้เห็นกันพูนตรงนี้เขามัน ลูกดอกกระเบิดอุ่นลอยอยู่ โอ้เสียดายเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาสั่มมันไหมสั่มมันไหมพี่น้อง จักสองชั่วโมงมาสั่มมันไหม มันไปมันไปพี่น้องลงเบลกัน ลูกดอกเบิดแล้ว มาสองลูกมาเลย น้ำลึกพี่น้องน้ำลึก น้ำมันสั้น นี่ตัวหนึ่งพี่น้องปลาหน่อย สวยจับมือนี่พี่น้องโอ้เสียดายเลยหมดหายิงเลยว่ะ ดูว่าตัวงี้ดูว่าคู่กัน ตัวงี้ท่านเอาขึ้นอยู่พี่น้องว่าตัวงี้วะ อู้ลูกดอกลงลงดักตัว โอ้ตัวงี้อยู่ต่ำๆตื้นๆนี่พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เอาขึ้นนี่มึงกัน เอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ใหญ่ โอ้บ่สองโลอยู่ เออพี่น้อง <laughs> ดึกว่าขี่น้อยพี่น้อง โอ้ เอ้ย สองโลอยู่พี่น้องสองโลอยู่นี่มึงใหญ่ อืมแลดผูวะนี่ เฮ้ยพี่น้องปลดก่อน โอ้ลงเลยครับ ปลา ไม่ถอดสุดมาเปลี่ยนหรอก เพื่อนน้องเจอกันยุ่งเทิง สวยสวย ปลามันอยู่ข้างล่างพี่น้อง คือมันเห็นคนนี่ แค่ปลาตัวนี้ ดำตัวกุ้มตัวกุ้มอยู่ข้างล่าง ตึงตัวหน่อยตึงตัวไง เฟียกันอยู่ บุรุษสองแล้วตัวนี้ ไง คนเล่นดูว่ามันแค่ ปลาบ่ค่อยจะขึ้นมันเด้ ปลาเลียดใหญ่พี่น้องปลาเลียดใหญ่ โอ้ ใหญ่เลยตัวนี้ เสียงมันสวบน้ำอยู่กุบกุบอยู่นี่นึกว่าปลาดู บักใหญ่เลยพี่น้อง ฐานขึ้นอีกกัน ลอยอยู่มันลอยอยู่ซื้อปลายปืนผม ซื้อมุมนี่พอดีปลายซื้อนี่ปลายปืนผมพอดี ฐานขึ้นอีกพี่น้องฐานขึ้นอีก เห็นหันข้างไงยิงไง ก็เจ้าไปกินหมดแล้วยังอยู่ตอนปลาใหญ่ บักลุ่นฝ่ามือหลายครับสามตัวอยู่นี่ ขึ้นนี่แหละ รุ่นน้อยใส่น้อย บ่ยิงมันดอก อ๋อนึกว่าปลาโดสวบ นึกว่าปลาโดขึ้นจิ้มน้ำ ใจเย็นครับใจเย็น ดำตัวคุมตัวคุมนะครับ ซื้อนี่ซื้อปลายปืน ขึ้นแล้วครับ โอ้ โดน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 พี่น้อง บักไก่เลย เห็นแตะปากโอ้ยทาบักดน โอ้ตัวนี้แค่แค่เติบพี่น้อง โอ้นั่งเป็นชั่วโมงอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ดินแล้วดินแล้วดินแล้ว ขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยโอ้ บักไงเลยถุง <laughs> เอ้ยปลาไหม ถือหัวถุง ถือจุดนอกครับพี่น้อง บ่แห้งเลยดีมันบ่เรียนถือจุดนอก เขาก็ดูก็ดี โอ้แม่งพี่น้อง ใหญ่ก็ตัวได้ตัวตัวตัวใหญ่ตัวแรก ตัวนั้นสองโลตัวนี้บด แพ้สามอยู่ครับ เกือบเกือบบุละไหม เกือบสามบุละ โอ้ ซุ้มหน่อยมันหลายหลุนฝ่ามือหลายพี่น้อง บักหลายเลย แค่อีดีปลาปลาตัวนี้แค่เติบแบบค้นกวนดู จอบเป็นชั่วโมงจนปวดดัก หายพี่น้องสวยสวยสวยหมดนี่ หมันหมันหมัน ที่สามแต้มแล้ว <laughs> เฮ้ย สวยสวยพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องเมียบ้านเมียซองตะบัดนี่ บรรยากาศยามค่ำพี่น้อง ตะเวนสิตกดินแล้ว ได้เวลากลับบ้านกลับซองแล้ว สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง สวยเหมือนเดิม นี่ ปลาแรดใหญ่พี่น้อง ตรงนี้ โอ้ใหญ่ดี สองโลกว่าอยู่ตัวนี้ สองตัวนี่ไล่เลี่ยงเลย ปานปานนั่นแม่ด้วยกัน ตัวนี้แม่ลงมาเดี๋ยวโอ้ดุนฝ่ามือครับ ตัวนี้ เมื่อนั้นอันนั่นว่ายิงคู่กัน ตัวใดบุนี่ยิงคู่กันไหนตัวนี้มั้ง ยิงคู่กันครับตัวนี้มองด้วยกัน ฮะพี่น้อง ได้เวลากลับแล้วค่ำแล้วมืดตื่นตาแล้ว รอชมคลิปหน้า อี พี หน้า เดี๋ยวยังมาลง ล่าปลาแรดปลาดู ปลานินบ่มียิงเขาน้ำข้าเจ้าหรอก เพิ่นส่วนอยู่บ่ไปอีกเที่ยงมันไกล ไกลจากบ้านผมครับ ไปพี่น้องเจอกันอีพี อี พี หน้าคลิปหน้า รอลุ้นสิได้ปลาแรดใหญ่คือจังซี่บ่ ดีได้บักรุ่นโล เฮ้ยน้องเจอกันอีคลิปหน้าครับติดติดตามฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ สวัสดีครับ
Yes, making sure that all of you get a packet of
Oh goodness sake, Sophie, you're gonna have to get down here. This is your last time too. Like, what?